แปด วิธีขับรถให้ปลอดภัยช่วงหน้าฝน
มีอะไรบ้างไปฟังกันเลย หนึ่ง เปิดไฟหน้ารถเพื่อเพิ่มการมองเห็นวิสัยทัศน์มากขึ้น
ข้อ สอง เปิดที่ปัดน้ำฝนให้แรงพอดีเพื่อไม่ให้บดบังวิสัยทัศน์แบบนี้ค่ะ
ข้อ สาม ใช้น้ำฉีดกระจกเพื่อลดคราบสกปรกที่เป็นคราบโคลนที่ติดกับบนกระจก
ข้อ สี่ ไม่ขับเร็วจนเกินไป ควรใช้ความเร็วที่เหมาะสมกับพื้นถนน เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ข้อ ห้า เว้นระยะห่างมากขึ้น ควรเว้นระยะห่างจากรถคันแรกมากกว่าปกติ สอง เท่า เพื่อลดการเบรกอย่างปลอดภัย
ข้อ หก ไม่ควรเบรกอย่างกระทันหัน เพราะอาจจะทำให้เกิดการลื่นไถลของรถ และทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
ข้อ เจ็ด สังเกตมากขึ้น พยายามมองหาจุดที่มีน้ำขังและชะลอความเร็วเมื่อต้องขับผ่าน
และข้อสุดท้ายขับรถควรมีน้ำใจให้เพื่อนร่วมทาง ลดการเกิดอุบัติเหตุและแรงปะทะค่ะ ออกรถกับเรามีให้เลือกทุกรุ่น
คุณภาพหมดห่วงไม่มีย้อมแมวแน่นอน
เพราะเราตรวจสอบคุณภาพแล้ว สามร้อยสี่สิบสี่ จุด
พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด แปด แปด
เพราะคุณคือคนสำคัญ เกล่าค่ะรักรถ
กอริลลาค่ะรักรถรักคุณ
รักคุณ